ครับ พี่น้องป้องปายนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ถามว่าไก่เอามาจากไสครับ ไก่ผมก็ไปหาขอมาครับ ขอหม่องหั้นหม่องนี้นะครับ ไก่ซื้อเอามันออกลูกบ่ค่อยดีครับ ก็เลยหาขอเอาครับ ไก่ซื้อมาตายหมดครับ นี่ครับ ไก่ คอกไก่เนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิพามาเบิ่งการเลี้ยงไก่นะครับ ไก่พื้นบ้านเฮานะครับเนาะ ว่าเลี้ยงแบบใดนะครับ เริ่มต้นแบบใดนะครับ นี่เลี้ยงแบบบ้านๆครับ เริ่มแรกเดิมทีก็ได้พ่อพันธุ์มาครับ กับแม่มาสามตัวเพิ่นให้มานะครับเนาะ ก็เอามาเพาะครับ นี่ครับ พอตอนนี้ก็ได้ประมาณจะ 10 กว่าแม่แล้วครับ แม่พันธุ์นะครับ นี่ครับ พามาเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ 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 ไข่ครับ ไก่นะครับ เต็มครับ เริ่มหลายแล้วครับ นี่ เราต้องตีคอกนะครับ การเลี้ยงไก่ต้องมีคอกอย่างดีนะครับ กันหมา กันพวกแมวครับ มันจะเข้ามากัดไก่เฮาเนาะครับเนาะ คอกฟักครับ คอกฟัก ตอนนี้ก็ฟักอีกสามแม่แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่กำลังหน่วยหนึ่งนะครับ นี่กำลังเริ่มฟักได้สามแม่กำลังฟักครับ ออกไปฟักแล้วก็อีกสามแม่ครับ นั่นแหละครับ เต็มอยู่ครับ แล่นเต็มอยู่ครับ ไก่ นี่ครับ นี่คอกที่มันคอกหลักครับ คอกกว้างครับ ปัญหาของการเลี้ยงไก่ก็คือ ไก่นี่ก็ เนื่องจากไก่บ้านเรานี่ก็ คอกก็ต้องฉีดยากันเนาะครับเนาะ ต้องหายามาฉีดนำครับ ป้องกันโรคครับ เอาฟางปูพื้นนำครับ นี่เป็นเรื่องแบบง่ายๆ คือปูบ่ให้มันเหยียบพื้นครับ เพราะเชื้อโรคมานำพื้นดินเนาะครับ เริ่มที่แรกก็ให้หัวอาหารครับ ผสมฮำพวกนี้ครับ ไก่แรกเกิดเนาะครับเนาะ เลี้ยงแบบง่ายๆ แล้วน้ำนี่ครับ ใส่ถังผสมไบโอ 12 ให้กินเนาะครับเนาะ ดูแลทำความสะอาดมัน ทำความสะอาดเรื่อยๆครับ เปลี่ยนน้ำทุกมื้อก็ได้ครับ เปลี่ยนน้ำกินทุกมื้อได้ยิ่งดีครับ เพราะว่าน้ำกินสิบ่สกปรกเนาะครับเนาะ นี่ผมก็ทำคอกเป็น ตีเป็นช่องเป็นช่องไว้เนาะครับ ก็เป็นล็อกเนาะ เป็นล็อกเป็นล็อก อันนี้ตีมุงหลังคามันพร้อมครับ เพราะว่ามันสิบินออกนะครับเนาะ บินออกคือแมวหมาเข้าไปกินลูกไก่เนาะครับ แล้วก็แม่ไก่ก็สิบ่บินขึ้นมาตีกันเนาะครับเนาะ กันไว้ครับ หามุ้งไว้ครับ นี่ครับ มุ้งเขียวล้อมปิดข้างเทิงไว้ครับ รอมันใหญ่แล้วก็ไปใส่คอกหลักเนาะครับเนาะ ครับ พื้นที่โล่งครับ ตอนนี้เอาฟางเกี่ยวข้าวแล้วก็เอาฟางมาปูให้มันย่างนะครับ ง่ายๆครับ ง่ายๆ นี่ครับ ฝูงแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มสิคัน รุ่นนี้ก็สิฟักพร้อมกันหลายแล้วครับ นี่ครับ แม่นเมิดเลยครับ นี่ นี่พ่อพันธุ์ประจำหลักครับ ไก่ป่ากอยเนาะครับเนาะ นี่ครับ แม่พันธุ์ใหญ่แล้วครับ เริ่มฟักแน่ ก็เริ่มสิผสมพันธุ์นะครับ น่าจะอีกน้อยน่าจะฟักอีกพร้อมกันหลายตัวนะครับเนาะ นี่ก็เป็นยาวิตามินไบโอ 12 นะครับเนาะ ไก่กินครับ เสริมวิตามินให้ไก่ ให้ไก่ร่าเริงครับ นี่ยาฆ่าเชื้อเนาะครับ ในเล้าไก่ ไล่ไห้ไล่หยังเนาะครับเนาะ อันนี้เกษตรจังหวัดให้มาเนาะครับเนาะ ให้มา นี่คือกันครับ ยาถ่ายพยาธิในสัตว์ครับ นี่ครับ ยาถ่ายพยาธิเนาะครับ ใส่กับพวกสัตว์ งัวควายก็ได้หมดเลยครับ นี่ครับ นี่ก็ยาหยอดนะครับเนาะ ไปป้องกันโรค ยาเวลาไก่ป่วยเนาะครับเนาะ แบบชาวบ้านชาวบ้านเนาะครับเนาะ เวลามันป่วยก็ให้ยาพาราบดนะครับเนาะ ยาพารา ยาลดไข้พวกนี้ครับ บดใส่น้ำให้มันกินเนาะครับเนาะ ยาพาราบดใส่น้ำแล้วก็ฉีดใส่สลิงเนี่ยครับเนาะ ดูดเอาแล้วฉีดให้มันกินเนาะครับ ยาแก้อักเสบ ยาพาราเฮาเนี่ยครับ ดูดใส่สลิงให้ไก่กินนะครับ เวลาไก่ป่วยเนาะครับเนาะ แบบง่ายๆครับ นี่เครื่องพ่นเนาะครับ พ่นยาฆ่าเชื้อเนาะครับเนาะ หาง่ายๆครับ เอาแบบง่ายๆครับ ซื้อมาบ่จักบาทครับ นี่ก็เป็นอาหารเนาะครับ อาหารสำหรับไก่ ไก่น้อยนะครับเนาะ ไก่แรกเกิด เป็นข้าวปลาผสมหัวอาหารนะครับเนาะ อาหารไก่น้อยนะครับเนาะ ครับ นี่ไก่ครับ ปล่อยออกมาให้มันกินมดกินแมงเนาะ มันใหญ่ มีแม่เดียว 14 งาม